สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อของเราก็คือ มีคนอยากจะมารื้อฟื้นความหลังกับคุณ มีสองกองให้เลือกนะคะ วันนี้เป็นกระต่ายน้อย กองที่หนึ่งกระต่ายน้อย ถือรูปปลากองที่สอง ถือป้าย ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คนนี้น่าจะเป็นพลังงาน ความสดใสเป็นความหวังใหม่ของคุณ ที่เป็นคนที่อยู่ในใจในความรู้สึกในความทรงจำก็คือ น่าจะเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติ ที่เขาจะหวนกลับมา น่าจะเป็นคนที่มีจิตใจดี ดูดีมีเสน่ห์มีออร่าหน้าตาดี มีความโดดเด่นทางสังคม สายงาน จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นผู้นำ ที่เขาจะเข้ามาเยียวยารักษาบาดแผลให้กับคุณก็ได้ ก็คือมีความเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติของคุณนั่นเองที่เขาจะตามหาคุณจนเจอหรือว่าเจอแล้วก็ได้ ที่อาจจะอยู่ในใจของคุณในความรู้สึกของคุณตอนนี้ก็ได้ ที่คุณและเขาจะสัมผัสกันได้ ที่คุณอาจจะไปโดดเด่นในหัวใจของเขาอยู่ตอนนี้ก็ได้ แล้วเขาก็ถือคุณไว้ไม่ปล่อย แล้วก็ไม่ให้ใครเข้ามาได้รัก ถ้าไม่ใช่คุณคนเดียวเท่านั้น ที่เขาอาจจะมีกำแพง ที่อาจจะกั้นคุณและเขาเอาไว้อยู่ เหมือนว่าคุณอาจจะไปเอาชนะมารในหัวใจของเขาได้แล้ว แบบใสๆแบบไม่ต้องทำอะไร แค่อาจจะอยู่นิ่งๆ สงบตอนนี้ ก็คือเป็นช่วงที่คุณอาจจะปล่อยวางเวลาได้ อย่างใจเย็นใจดีกับตัวเอง และคุณอาจจะเป็นเหมือนแบบแสงสว่างทางออกให้กับเขา ให้เขากล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะเปิดเผยใจตัวเองออกมา อยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่โชคชะตา ฟ้ากำลังเปิดทางรักให้กับคุณแล้วที่เขาจะกลับมารื้อฟื้นความหลังครั้งอดีตก่อนเก่า ในอดีตชาติที่คุณเคยสร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกันมาถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้กลับมาตอบแทน ที่เขาจะกลับมาตอบแทนตามใจ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าโชคชะตา ฟ้ากำหนด เอาไว้แล้วว่า คุณจะต้องได้ในสิ่งที่ดีๆ ก็เหมือน วาสนาบารมีของคุณ มันอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วก็ได้ที่ ฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจทำให้คุณและเขาได้สมหวังรักกันอีกในภพชาตินี้ ที่เกิดจากความรักความสามัคคีปรองดองต่อกัน มาเนิ่นนานหลายภพหลายชาติแล้ว ที่อาจจะเกิดจากพลังรัก พลังใจดีที่คุณอาจจะส่งไปให้กับเขา ให้เขาได้แบบถูกปลดปล่อย จากเจ้ากรรมนายเวรแล้วได้พบ เหมือนพร้อมที่จะอยากจะมีชีวิตใหม่ ที่ฟ้ากำลังจะประทานมาให้กับคุณและเขาได้สำเร็จสมหวัง ในเร็ววันนี้ที่เขาอาจจะขอคุณแต่งงานเลยก็ได้ หรือถ้าคุณมีอะไรที่ค้างคาใจคุณก็จะได้คืนดี มีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์กัน เพราะว่าคุณนั้นอาจจะอยู่เหนือจิตใจเขาที่เขาคิดว่าไม่มีใครที่เหมือนคุณ ที่เขาจะต้องยอมรับนับถือให้เกียรติคุณได้ตัดสินใจอาจจะด้วย เพราะความที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็เลย ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะเข้ามาเปิดใจให้คุณได้รับรู้ก็ได้ แต่เขากับคุณก็อาจจะรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่ของกันและกันในตอนนี้ ที่คุณอาจจะมีความที่แตกต่างห่างไกลกันอย่าง ทางสายอายุหรือทุกอย่างวัฒนธรรมวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างมันสามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้อย่างลงตัว มันอยู่ที่พลังงานพลังแรงใจในการคิดดีคิดบวกของคุณ คุณจะต้องส่งพลังงานที่ดีๆที่บวกบวกไปให้เขาเพื่อจะเป็นการหนุนนำผลักดันส่งเสริม เติมเต็มใจให้กับเขาให้เขามีความหวังที่จะกล้าทำที่จะกล้าเปิดใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงให้ได้ ที่คุณอาจจะได้ครองคู่กันอีก แล้วเป็นคู่ที่แบบคู่ควรเหมาะสม หรืออาจจะเป็นเหนือความคาดหมายของคุณที่อาจจะวางเอาไว้ก็ได้ว่าใครคนนั้นเขาจะเป็นเนื้อคู่ที่คุณอาจจะดูแตกต่างกัน แต่ฟ้านั้นสร้างสรรค์ให้คุณและเขาได้กลับชาติมาเกิดมาพร้อมที่จะมาตามหาคุณจนเจอ แล้วเขาจะรู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใช่ ที่จะมาเปิดเผยใจ ให้คุณได้รับรู้ที่เขา จะเข้ามาแบบรักษาแผลใจให้กับคุณได้หายก็ได้ที่มันอาจจะค้างคาใจคุณอยู่ในตอนนี้คุณจะได้มีการเคลียร์ใจ ได้เปิดเผยใจให้กันได้รับรู้ คุณเป็นรักที่แบบทรงพลัง ที่มีอำนาจวาสนาบารมีที่แรงกล้า อาจจะด้วยแรงปรารถนาที่ดีที่คุณอาจจะเป็นคนที่คิดดีคิดบวก จึงอาจจะดึงดูดคู่รัก คนรักแท้ของคุณเข้ามา เพื่อจะมาสานต่อรื้อฟื้นอดีต ความหลังให้กระจ่างแจ้งเด่นชัด และจะผูกมัด กันเอาไว้อีก ที่จะไม่ปล่อยใจให้ ใครเข้ามาได้ เพราะว่าโชคชะตาฟ้า เปิดทาง รักให้กับคุณและเขาแล้ว ที่ชีวิตของคุณจะมีแต่ ความสดใสสวยงาม ตามมา เพราะว่าฟ้าได้เปิดทางเปิดใจ แล้วก็ได้เวลาโอกาสเหมาะสมแล้วที่เขา คนนั้นจะกลับมา ตามล่าหาหัวใจของตัวเอง จนเจอก็คือคุณ ที่คุณอาจจะได้ตัดสินใจในความรักครั้งนี้ด้วยก็ได้ที่เขากำลังรอโอกาส ให้คุณปลดปล่อยปลดบล็อกเขาอยู่ก็ได้ ที่คุณอาจจะตัดสินใจยอมแพ้ไปก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะเขาอาจจะกลับมาครั้งนี้เขาอาจจะกลับมาแบบแก้ไขในอายุในอดีต ที่จะทำให้คุณนั้นยอมรับให้เกียรติเขาให้ได้ ก็คือเขาจะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับคุณ มอบให้กับคุณ ให้คุณเป็นความสบายใจ หรือให้คุณมีสิทธิ์ที่จะ ไว้วางใจเขาได้ แล้วคุณก็ต้องแบบปล่อยวางให้เป็นไปตามโชคชะตา ฟ้ากำหนดเอาไว้แล้วว่ายังไงคุณกับเขาจะต้องได้มาพบมาเจอกัน จะต้องได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่อย่างแน่นอน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ดูดีมีเสน่ห์มีออร่า มีชื่อเสียง มีความเป็นผู้นำผู้ให้เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาธรรมรักความถูกต้องมาก่อนความถูกใจก็ได้ จึงอาจจะตัดสินใจช้า แต่เป็นผู้กล้าหาญ เป็นผู้นำ หรือเขาจะเข้ามาแบบเยียวยาหัวใจคุณ ก็คือ ชีวิตคุณจะมีความสงบร่มเย็นในหัวใจอีกแล้ว นับจากวันนี้ไป ถ้าคุณได้พบเจอกัน ก็คือ ความรักความปรารถนาดีที่มีต่อกันมันยาวนาน ที่เขาเป็นคนของคุณของใจคุณมานานหลายภพหลายชาติแล้ว ที่จะเป็นอะไรที่แบบ มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ว่าคุณนั้นอาจจะผ่านกันมีครอบครัวมาเขาก็จะรับได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขาจะให้เกียรติคุณ ในการตัดสินใจ ในทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเขารอให้คุณนั้นตัดสินใจที่จะปลดบล็อก เขาก่อนก็ได้ก่อนที่เขาจะเข้ามา เพราะว่ามันเป็นจากแรงปรารถนาที่แรงกล้าที่คุณมีให้กับเขา ที่ดึงดูดเขาเข้ามากลับเข้ามา มาครองรักครองคู่กันเหมือนเดิม ที่เขาจะมารักษาผืนแผ่นดินนี้ เอาไว้ให้คงอยู่ สดใสสวยงามตามที่ใจคุณปรารถนาทุกอย่างเลย นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติคิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยสื่อสารผ่านโซเชียลออนไลน์ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ น่าหลงรักหลงไหล น่าจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ ดูมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล แต่ว่าต่างคนก็ต่างเป็นคนที่แบบทันกัน แล้วก็เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้ว ที่เขาเข้าออกในชีวิตของคุณที่คุณอาจจะเคยตัดจบกันไป เลิกลากันไป หรือว่าอาจจะเคยอย่าขาดอย่าล้างกันไปก็ได้ ที่เขาอยากจะกลับมาสานต่อ เพราะว่าโชคชะตามันอาจจะยังมีอะไรที่ติดค้างคาใจกันอยู่ก็ได้ ที่เขาจะต้องกลับมาเคลียร์ใจ หรือยังไงคุณก็จะได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณนั้นต้องการที่จะจบจากเขา คุณก็จะได้มีสิทธิ์ที่จะจบ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็รอคนที่ใช่เข้ามา ที่เขาจะมาดับทุกข์ในหัวใจของคุณให้จบสิ้นได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ เขาก็จะจะตัดสินใจไปจากคุณ ก็คือเขารู้ว่าไม่สามารถที่จะยืดยื้อคุณเอาไว้ได้ เพราะว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งที่ดีๆเท่านั้น ถ้าคุณนั้นเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเปให้กับเขาไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทองที่มีค่า เขาก็จะกลับมาตอบแทนคืนใจให้กับคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเขาอาจจะกลับมาพร้อมกับเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อคุณก็ได้ มีสองคนสองแง่ ที่คุณจะต้องคิดและพิจารณาให้ดี ที่คุณจะต้องใช้สติในการตัดสินใจในครั้งนี้ เพราะว่าอาจจะมี บางคน ที่อาจจะมาหลอกให้คุณนั้นหลงทางในความรักครั้งนี้ก็ได้ คุณจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งใจร้อน ด่วนตัดสินใจ ต้องให้โอกาสได้เขาพิสูจน์ในความรักแท้ครั้งนี้ ที่คุณจะต้องเปิดเผยใจอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณนั้นต้องการแบบไหน คุณก็จะได้แบบนั้น เพราะว่ามันจะต้องเป็นรักที่เท่าเทียมเสมอภาคเท่านั้น ถ้าคุณเคยให้ไปเขาก็จะได้ เขาก็จะให้กลับมาเท่านั้น แต่ถ้าใครคนนั้น ไม่เคยคิดที่จะตอบแทนให้ เขาก็อาจจะตัดสินใจ อยากจะตัดความสัมพันธ์จบกันจากคุณก็ได้ หรือเขากำลังตัดสินใจที่จะตัดจบจากอีกฝ่าย เพราะว่าจะได้ไม่มีการที่ผูกมัดเหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้ ที่เขาจะกลับมารื้อฟื้น กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นกันใหม่ ได้พูดคุยกันใหม่ ที่เขาอาจจะสื่อสารมาบอกคุณก่อน ก็ทุกอย่างอาจจะอยู่ที่คุณนั้นต้องตัดสินใจเองด้วย แต่คุณจะต้องมีความเชื่อว่าปาฏิหาริย์รักแท้นั้นมีอยู่จริงที่เขาจะมารักคุณ อยากอยู่ที่คุณคนเดียวแล้ว ถ้าเขาจะมีความแบบเป็นเจ้าเสน่ห์ แต่เขาก็ไม่เคยที่จะยึดติดอยู่ที่ใครได้ เพราะว่าใครคนนั้นไม่สามารถที่จะเป็นคู่ที่แบบเท่าเทียมกับเขาได้ก็คือ เพราะคุณนั้นเป็นคนที่แบบมีความฉลาดมาดมั่นรู้เท่าทัน เขาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบตรงสเปคตรงใจ ใช่เลยที่อาจจะเป็นคนที่แบบพูดคุยกันได้ทุกเรื่องราวเข้ากันได้ดี เป็นคนที่แบบรักความยุติธรรมเสมอภาคกันทั้งคู่ คุณต้องตัดสินใจให้ดี ในรักครั้งนี้ ที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่มาหลอกล่อให้คุณอาจจะหลงทางด้วยก็ได้นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ